ใครรองเท้ากัดแล้วบ้างใครเจ็บเท้าบ้าง ใครรองเท้ากัดใครเจ็บเท้าบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องรองเท้านะครับเพราะว่า ในระหว่างเดินเนี่ยสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยมันจะมี3อย่างด้วยกัน คือเป้รองเท้าและไม้เท้า นะครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องไม้เท้าแล้วอันนี้มารองเท้าบ้าง รองเท้าเดินป่าเนี่ย มันจะไม่เหมือนรองเท้าวิ่ง หรือรองเท้าอย่างอื่นที่เราใช้รองเท้าผ้าใบที่เราใช้กันทั่วไปเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเดินป่าเราจะแบกของหนักแบกน้ำหนักเพิ่มจาก ชีวิตจริงของเราพอสมควรเลย ถ้าเราแบกเป้15กิโล20กิโลก็อาจจะ1ใน3ของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าโมก็ได้เปรียบหน่อยไม่ถึง1ใน3นะ มันก็เลยต้องรับน้ำหนักเยอะประกอบกับที่เราเดินมาเนี่ยทางมันไม่เรียบเห็นไหม มันขรุขระตลอดเวลา มันก็เลยต้องใช้รองเท้าที่ มีพื้นเนี่ยค่อนข้างแข็ง นะครับที่ รับแรงกระแทกที่มันจุดๆไม่ได้เป็นเสมอราบเหมือนกับพื้นถนนเรียบกดเข้ามาเป็นจุดๆเนี่ยให้มันรับได้ พื้นรองเท้าเดินป่าจะค่อนข้างแข็งนะครับ บางคนถามว่าแล้วรองเท้าวิ่งเทรลล่ะรองเท้าวิ่งเทรลเขาก็วิ่งในที่ขรุขระเหมือนกัน ข้อแตกต่างคือ1เขาไม่ได้แบกน้ำหนัก นะครับ2รองเท้าวิ่งเนี่ยทรงของรองเท้าวิ่งเนี่ยมันคือการ ลงแล้วก็ส่งตัวไปข้างหน้าแบบทรงวิ่งนะ ถ้าเทียบแล้วมันคือรถเก๋งกับรถกระบะ ถามว่ารถเก๋งวิ่งทางออฟโรดได้ไหมมันก็ได้ นะครับแต่รถกระบะมันก็วิ่งได้สบายใจกว่าวิ่งได้ดีกว่าแต่เดินปกติมันอาจจะแข็งกว่าขับบนถนนเรียบทั่วไปมันก็จะแข็งกว่า นอกจากนั้นเนี่ยรองเท้าเดินป่าเนี่ย มันจะ ปกป้องเท้าเราจากรอบทิศ นะครับรองเท้าวิ่งบางทีเขาไม่ได้หุ้มหัวเขาต้องเน้นน้ำหนักเบา ลองดูหัวรองเท้าเดินป่าเดินมานี่ใครเตะหินบ้าง
ครับ
เตะทุกคนอ่ะ ใช่ไหมครับถ้าหัวรองเท้านิ่มๆเจ็บนิ้วข้างในก็อาจจะเดินไม่ได้วันที่2ที่3อาจจะเจ็บ พี่มีประสบการณ์เองที่เจ็บมาเยอะแล้วนะครับรองเท้าเดินป่ามันก็จะหุ้ม ป้องกันหมด แล้วก็ หลายคู่ก็จะเป็นหุ้มข้อซึ่งมันจะมีข้อดีมากที่เป็นรองเท้าหุ้มข้อเดี๋ยวจะเล่าว่าทำไมนอกจากปกป้องเท้าเรามาจะถึงข้อเท้าแล้วมันจะมีอีกข้อหนึ่งก็คือการที่จะจับยึดเท้าเราไม่ให้เคลื่อนไหวมากเกินไป คนที่รองเท้ากัดเนี่ย มีใครมั่งมีภูมิ หลิว รองเท้ากัดตรงไหน
ส้นเท้า
ส้นเท้า โอเค รองเท้ากัด ที่เป็นแผลเนี่ยมันเกิดจากการเสียดสี สิ่งที่ทำให้เกิดการเสียดสีก็คือเท้ามันเคลื่อนไหวได้ในรองเท้า พี่อยากจะ ล้มเลิกความเชื่ออย่างหนึ่งที่ชอบพูดกัน คือให้ซื้อรองเท้าเดินป่าต้องซื้อเผื่อเบอร์หนึ่ง 2 เบอร์ แล้วใส่ถุงเท้า2 ชั้นอะไรเงี้ย ขอให้เลิกไปเลยไม่ใช่ นะครับ รองเท้าเดินป่าสมมุติเราใช้แต่พี่ก็ไม่ได้บอกว่าสมมติรองเท้าวิ่งคุณเบอร์9คุณจะมาซื้อรองเท้า เดินป่าเบอร์9พี่ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ แล้วก็พี่บอกว่าไม่ต้องมาเผื่อสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องลอง เนี่ยโดยที่ใส่ถุงเท้าที่จะใช้เดินป่าจริงๆเดี๋ยวพี่ปั้นจะเสริมเรื่องถุงเท้าให้ว่าถุงเท้าเดินป่ามันควรจะเป็นยังไง มันต้องมีความหนาพอสมควรไม่หนาจนเกินไปแล้วก็ไม่บาง เอาถุงเท้านั้นมาลอง การเลือกรองเท้าเนี่ย พี่ว่ายากที่สุดอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนเป้เป้นี่เรายังเห็น อ้าวยาวไปครับ ไหลไม่พอดีปรับตรงนั้นตรงนี้รองเท้าเนี่ยมีแต่คนลองเท่านั้นเขาจะรู้สึก แล้วเขาจะเห็นว่ามันหลวมหรือมันพอดี รองเท้าเวลาเขาบอกเบอร์เนี่ยครับ มันจะมีเบอร์เช่น เบอร์9เบอร์10เบอร์42เบอร์43อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ อันนั้นเนี่ยหลักๆมันคือความยาว มันคือความยาว แต่มันยังมีเรื่องของทรงเท้าอีกที่บางคนเท้ากว้าง เท้าแคบ บางคนเนื้อเท้าเยอะ นะครับ อันเนี้ย ต้องคนใส่เองลองถึงจะรู้สึกได้ที่เราแนะนำได้ในเบอร์ก็คือเรื่องของ ใส่แล้ว มันต้องพอดีไม่ใช่เผื่อนะ ไม่ใช่เผื่อใส่ถุงเท้าเข้าไปแล้วพอดี คือนิ้วเท้านิ้วโป้งนิ้วก้อยไม่ชน แต่ไม่ใช่มีที่ว่าง มากเกินไป ไม่ชนแต่ไม่มีที่ว่างมากเกินไป ใส่แล้ว การผูกเชือกรองเท้ามีผลมาก ถ้ารองเท้าเราเลือกเบอร์มาพอดีไม่ใหญ่เกินไปไม่คับเกินไป ถ้าเราผูกเชือกรองเท้าดี มันก็จะลดการเสียดสีเพราะเท้ามันจะไม่มีช่องว่างให้เคลื่อนที่ในรองเท้ามากนัก นะครับ การผูกเชือกรองเท้าที่มันเป็นหุ้มข้อเนี่ย พี่คิดว่าเราต้องแยกมันเป็น2ส่วนคือส่วนที่อยู่บนหลังเท้า กับที่ตรงข้อเท้า ซึ่งมันผูกแยกกันได้เลยนะ ตรงนี้จะแน่นตรงนี้จะหลวมก็ได้ตรงนี้จะหลวมตรงนี้จะแน่นหรือจะแน่นทั้งคู่ก็ได้ มันมีจุดแบ่งครึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แน่นแค่ไหน ขึ้นกับ เนื้อเท้าคุณ เท้าคุณเนื้อเยอะเนื้อน้อย แต่ก็ต้องรัดให้ เนี่ยดึงตรงนี้ ดึงแต่ละเส้นเนี่ย นะครับ ให้รัดให้พอดีมีแต่ตัวคุณเองเท่านั้นที่จะบอกได้ ว่าพอดีคือเดินไปแล้ว ไม่เจ็บไม่แน่นแล้วก็ขณะเดียวกันเท้าก็ไม่เคลื่อนไหวจนมากเกินไป นะครับ นี่คือท่อนแรกให้คุณรู้สึกว่ามันพอดีเท้าไม่เดินแล้วแกว่งไปแกว่งมาในถุงในรองเท้าถ้ามันแกว่งในรองเท้า เดี๋ยวมันก็กัด เพราะมันถู นะครับ แน่นพอสมควรที่ไม่ถึงกับเจ็บนะแล้วตรงนี้ก็คือแบ่งครึ่งแล้ว ครึ่งบนก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้ถ้าคุณรัดแน่นพอสมควร มันจะปกป้องเท้า มันจะปกป้องเท้า ไม่ให้ขยับไปข้างหน้า เล็บเท้ามันก็จะไม่ชน ส่วนใหญ่ที่รองเท้า เล็บถอดเล็บเจ็บเล็บ รองเท้ากัด นิ้วเท้าเจ็บเนี่ยเกิดจากการผูกเชือกไม่แน่น ปล่อยหลวมเพราะเราจะชินกับการใส่รองเท้าหลวมอยู่ในเมือง เท้าเลื่อนไปข้างหน้ามันก็กระแทกเวลาลงโดยเฉพาะพี่พูดตรงนี้เพราะเดี๋ยวเราจะลง ถ้าเราผูกตรงนี้ไม่แน่นเท้ามันจะเคลื่อนไปข้างหน้า นิ้วก็กระแทก ถ้าคุณรู้สึกว่ากระแทกหยุด มาผูกเชือกรองเท้าใหม่ ให้แน่นนะครับ จุดตรงนี้ มันจะเป็นจุดรัดข้อเท้าไม่ให้เท้าคุณเดินทางไปขยับไปข้างหน้า นะครับ ผูก ถ้ากลัวหลุดนะครับ ผูกอย่างนี้สองทบอันนี้ป๊อปสอนผมไว้ ก็เดินทั้งวันมันก็จะไม่หลุด ถ้ารองเท้าพอดีผูกเชือกแน่น ส้นมันจะไม่ยก ถ้าคุณเดินแล้วส้นมันขยับขึ้นมา มันก็จะถู รองเท้ามันก็จะกัด มันเริ่มตั้งแต่เลือกรองเท้าที่ ขนาดพอดีไม่หลวมเกินไป ถ้าลูกค้าบอกเผื่อเบอร์ไม่ใช่ครับลอง อย่าไปเชื่อเรื่องเบอร์ต้องลองแล้วลูกค้าต้องบอกเองได้ว่ามันพอดีแค่ไหน ลองผูกให้เขาผูกเชือกใส่ถุงเท้าให้ถูกต้อง ผูกเชือกรองเท้าให้แน่น ให้แน่นนะ จนกระทั่งรู้สึกว่าไม่แน่นแต่ว่าไม่แน่นจนคับเกินไปเราให้ลองเดินดูว่า นิ้วเท้าชนไหมส้นยกไหม พวกเราเองวันนี้ถ้าเดินรู้สึกว่านิ้วเท้าชนหยุดผูกเชือกรองเท้าใหม่ ส้นยก ผูกเชือกรองเท้าใหม่ลองดู ลองดูครับเดี๋ยวถ้าใครเจ็บเท้าเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกที